สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 29 ธันวาคมนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวาน 3 ฮานอยไม่สวยเลยนะครับ ต้องขออภัย น่าจะเป็น วันแรกในรอบสัปดาห์ที่ไม่มาเลยนะครับสำหรับเด่น เนาะลุ้นกันต่ออีกวันนี้ครับลุ้นกันต่ออีก ก็ยังไงลองรับชมรับฟังครับ คลิปผมที่จะวางนะครับ แล้วถ้าถูกใจเลขตามนะครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันนะครับ ก็ท่านใดเดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเริ่มชักเริ่มติดครับดูตามข่าวนะครับ แล้ววันนี้พรุ่งและเนี้ยวันนี้น่าจะติด เริ่มติดเรื่อยๆนะครับแต่พรุ่งนี้น่าจะไปนะพรุ่งนี้น่าจะติดเยอะกว่าเดิม ครับเมื่อวานนี้ 72116 วันนี้เด่นสุดจับได้ 7 ครับ วิ่งวนรุ่นล่าง 7 ครับ17เนาะก็คุยจิปาถะมากนะครับ ไม่ใช่วางเลขอย่างเดียวนะ17 27 17 27 67นะครับ13 16มาแล้วมาอีกได้นะครับ63ร้อยมัด1ครับ ก็3ตัวครับ3ตัวก็จะได้ เขาต้องขออภัยนะอาจจะได้ยินเสียงนก พิราบ บ้านใครไม่มีนกพิราบไม่ตกเทรนนะแถวบ้านผมเลย <laughs> 3ตัวครับ117 177 127 167 113 133 116 166แล้วก็136ครับสำหรับฮานอยพิเศษได้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ